อีกแล้วครับอีกแล้วนี่
เอาแล้วมานี่
ท่าทางเนี่ย
<laughs> สวัสดีครับผม
ครับ ไปใส่ลูกพี่มือดิ
พอกันเก่ามือนี่ไปบันคำหม้อครับผม
คำม้อยอีกแล้วบ่
คำสมอ
ที่ก้อนกับไปบ่
แมนครับแมน มือนี้เท่ากับจัดไป แอล ห้าศูนย์
แอล ห้าศูนย์
อ่าหนึ่งแปดมือนี้โปรสิบสองเดือนสิบสองครับผม
โอ้ที่ บ่เป็นบ่ เป็นเจริญชัยเนาะเนาะเจริญชัยเห็นนั่น
แมนครับ
สิบสองเดือนสิบสอง
สิบสองเดือนสิบสองพี่ดาว
ผมจัดให้เรา
เออ นี่แหละ
ดาวห้าหมื่นห้าส่วนลดห้าหมื่นห้าครับ บ่าวเกม จัดส่วนลดให้จ่ายได้สามพันเก้าครับพ่อบอกแม่น
น่ะ แค่นั้นก็ได้รถ
แค่นั้นแค่นั้นได้รถพ้นคำบ่ต้องมีครับ
ไปไปส่งกันเท่า
สามปี
ไปส่งกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าให้ถามก่อน
ถามมา
เป็นจังไดหกล้อเฮาว่าอยู่เฮาสองมือใครดีเด้
มอนอยู่ครับ
บ่
มอนขี่มอนมากเลย
เป็นบ่ให้บ่เด้
บ่ครับว่าซื่อ
สร้างล่าสร้างล่ามืออื่นเอาไปขึ้นเพิ่นได้แต่สอง
ๆไปลูก
เอา
มอนอยู่
ไปได้เรื่องได้ไป
ไปไปพ่อกันอยู่บนขมอครับผม
ครับผม อ่าตอนนี้ บ่าวเกมกับ กับบ่าวนมนะครับกับ ฮอดบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยครับ บ้านคำสมอครับ ก็ห่างจากโชว์รูมประมาณ สองกิโลนี่แหละครับโลโลสองโลนะครับ นะครับอยู่ใกล้ๆนะครับ เดือนนี้ก็น่าจะเป็นคันที่สองของหมู่บ้านแล้วนะครับ คำสมอครับ อานมกับ กำลังถอยรถลงยางปานีตนะครับ อันนี้เป็น อุปกรณ์ครบชุดนะครับตัวรถไปมีดหาโรตารี่ก็สเต็ปรถหกล้อนะครับก็ ติดโรตารี่ลงก่อนนะครับติดโรตารี่ลงก่อนแล้วก็ เอาโรตารี่ไปเก็บแล้วก็เป็น ใส่ฐานนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ครบชุดจะอยู่แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทนะครับ ลูกค้าเป็นเกียรติ สาม เอ นะครับ ผมจัดโปรฟรีดาวน์ให้ลูกค้าครับส่วนลด ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับตัวนี้ก็เอามาเป็นเงินดาวน์นะครับผม ส่งงวดอ่าเป็นรายปีนะครับ ปีละแสนสี่กว่าบาทนะครับไม่มีงวดย่อยนะครับคนทำไม่ต้องใช้นะครับ ลูกค้าก็ ยื่นเอกสาร ตอนเช้านะครับอนุมัติใบครับลิสซิ่งก็ตรวจจ้าขนาดครับ จริงๆยื่นเรื่องผมก็วันที่ วันที่สิบนะครับช่วงเช้า ช่วงบ่ายผมจะกดอนุมัติเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมไปเอาอุปกรณ์ ลงซอยเอานบนะครับ ครับผมตัวนี้ก็เป็นสเต็ปการประกอบผานนะครับเลยถอย อ่า แทรกเตอร์ขึ้นมาใส่นะครับ ผานเรา ตัวนี้เป็นใบคัดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่ ด้านล่างนะครับใส่ผานโยงไปแล้วนะครับ ครับผมสำหรับคุณพ่อสมรชัยนะครับหรือพ่อหมอนทองนะครับ จะ เป็นลูกค้าเก่านะครับลูกค้ามี แอล ซี เจ็ดศูนย์แปดนะครับ เจ็ดนี้ก็ เอานมพ่ออาจจะแค่แนะนำเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าลูกค้าเคยใส่มาแล้ว คือลูกค้าซ่อมเองได้พร้อมนะครับ บ่ได้ใส่บริการทางสร้างเจริญใจผมเลยเห็นได้ไปซื้ออะไรบ่อยนะครับแต่ว่าลูกค้าใส่อะไรศูนย์แท้นะครับ ลูกชายเพิ่นเป็นคนซ่อมเองนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปเบิ่ง แอล ซี เจ็ด ของเพิ่นนะครับ ตอนนี้เอานมกำลัง ผ่านผ่านลงนะครับ ตอนนี้ก็ จัดหันหน้าไปทางทิศที่ ตามที่ความเชื่อของลูกค้านะครับตอนนี้ ทิศไปทิศมากหันหน้าทางไหนสิดีนะครับ ทำมากนะ งานงานหลายๆนะครับ ด้านหลังจะเป็น แอล ซี เจ็ด ลูกค้า แข็งแรงเลยโอ้สุดยอดจี
เดี๋ยวเอาอุปกรณ์ เงินยี่สิบชั่วโมงหรือว่าเก้าชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราหารถนะครับเนาะ โรถ ทีหรือว่าหนึ่งพันห้าร้อยชั่วโมงเป็นชั่วโมงกับคนกันที่เจ็ดครับ แต่เป็นยังไงยังอุปกรณ์ อุปกรณ์ อุปกรณ์นี่จะหกเดือนรับประกัน อันนี้ แต่ขีดขาดในโครงสร้างสามารถ สามารถเขียนได้ เกิดอุปกรณ์ แต่แบตเตอรี่หนึ่งปีแบบมีเงื่อนไขนะครับเนาะมีเงื่อนไขหมายความว่า เดือนหนึ่งหอเดือนสามรับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกค้าแบต คือว่า คือว่ามาเชื่อมแต่เดือนที่สี่ ฮอดเดือนที่สองนี่ก็จะลดลงไปเดือนละสี่เปอร์เซ็นต์ เราต้องจ่ายไป แต่เราที่เราเคยจ่ายเพิ่มเติมขึ้นมากก็จะเป็นตัวชาร์จแบตเตอรี่ตัวชาร์จที่ในกล่องนะครับเนาะ เรานั่น อ่านี่อะไรสอบถามเพิ่มเติมบ่
บ่มีครับ
บ่มีเดี๋ยวผมจะแจ้งตัวนี้บ้างนั่น เอ่อตัวนี้จะได้จะมีค่าบริการและอะไรที่ในการหนึ่งปีนะครับเนาะ ที่ช่วงเนี่ยเขาก็จะเป็นของ ลูกแล้วกันมัน ที่ตรงดีตัวนี้กับพี่นะครับเนาะ หาหน่ะ ตัวนี้ยี่สิบนี่ก็รองรับได้แต่เราเติมเพราะว่าเราเป็นของที่มา สองร้อยชั่วโมงแต่น้องมอเตอร์ไซค์เลยก็จะเป็นอ่าพวกแกนที่สี่ร้อยของเหลวบนระบบของระบบนะครับเนาะ แล้วก็ไฟเพิ่นรับประกันฮอดหกร้อยแต่ว่าเปลี่ยนแท้อีนี้มันอยู่ที่แปดร้อยนะครับเนาะฮอดหกร้อยแล้วก็โทรไป คอนเฟิร์มของหน้าเกมว่าครบหกร้อยแล้ว เปลี่ยนอ่าเปลี่ยนไทยแต่ว่า สมมุติเปลี่ยนไทยดีอยู่ที่แปดร้อยแปดร้อยเท่ากับโทรอีกที่หนึ่งที่ทีมงานสร้างมาเปลี่ยนครับ โดยประมาณคร่าวๆลูกค้าเข้าใจผมก็จะบ่ลงเลยนะครับเนาะครับผมครับ ประมาณนี้ครับผม สามสอง
เที่ยวอยู่เอา
ใช่ครับขอเที่ยงครับผม
บอก
มา ขอเที่ยงกับบ่ายสามมาแล้วตอนนี้
ไปถามเรื่องลูกค้าดีไม่ยังเนาะครับ
ลาบหมูครับผม
อืม
อันนี้ก็มี
ลวก
ลวกลวกจิ้ม
ลวกจิ้ม
ลวกจิ้มหมู
ครับผสมกับนี่นะครับโอ้
อันนั้นน่ะแม่นอันนี้น่าจะเป็นแกงเขียวหวาน
ลูกค้าดูแลอย่างดีนะครับ
ครับ
นะครับเขากับปลาแซ่บ
ครับ
สดทำยังไงเนี่ย
ขออนุญาตครับผมหิวข้าวครับผม
นี่พอ
มื้อนี้มากินข้าวแลงอยู่ครับผม
นี่พอ
แม่น
ไปส่งใส่ต่ออยู่ครับนี่
บ่พอแล้วครับเมื่อย
ว่าต่อ
อืม
ขอบคุณขอบคุณลูกค้าอะไรนะเดี๋ยวเขาเรื่องงาน
นะครับคำพูดสำคัญครับผม
ครับผม